สวัสดีทุกคนวันนี้ออนจิมาแนะนําวิธีการสัมผัสกับนายจ้างว่าต้องว่าแบบดใหดหายใดมีโอกาสใดงาลายที่สุดเนาะข้อที่หนึ่งเนาะเขาต้องหูจักอ่อนนอมท้อมโตหรือว่าเวลาพอน,นายจังเขาต้องยกเมื่อว้ยหรือว่าว้าวจ้าสุภาพลาลงท้ายว่าให้มีห้างเสียงอย่างเซนค่ะอางเซนเวลาเขากอดนายจางเนาะหรือว่าเขาสิสัมผัสนายจังเขาเห็นนายจางเขาต้องหูจักหยกเมื่อว้ สวัสดีค่ะนายจ้างหรือว่าขอบคุณค่ะนายจ้างเพราะว่ามันชีเหตุในเฮาเป็นคนนาหาักหลายคืนขอซ้องเวลาเฮาสัมผัสกับนายจ้าง,นงเนาะเฮาต้องมีความหมั่นใจหรือว่าบบแมนถามคำตอบคำและเฮาต้องว้าเป็นภาษาไทยเท่านั้นเฮาสามารถแนะนาตัวกับนายจ้างได้เลยเนาะอย่างเส้นสวัสดีค่ะหนูชื่อออนนะคะเคยทํางานบ้านที่สุขุมวิทมาค่ะซักผ้าได้ดีดผ้าได้ปัดกวาดเช็ดถูบ้านได้และทํากับข้าวได้ด้วยค่ะ เฮาแน่นําตัวแบบนี้มันเห็ุให้นายนจา้างสนใจเฮ้าหลายคืนค <Okay. S 1> อสามนอะกวิธีสัมผัสงานกับนายจ้างเขาต้องยิ่มแยมเจ่มไซสบ่แมเนเหตุน,นาบึง้งเนาะพอว่นนายจ้างจะคิดว่าเฮ้าบอมักนายจ้างและโอกาสได้งานกะซิมีน้อย สรุปง่ายๆเนาะเวลาเห็นหนาในจางเขาต้องยกมือวายเบาจ้าอ่อนหวานสุภาพมีห้างเสียงยิ่มๆแจมีมใสเพราะว่าวัฒนธรรมไทยกับลาวมันจะบ่คือกันสําหรับใครที่อยากหอ่อนเห็ดขลิปได้เนาะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเด้อถ้ามีเวลาอ่อนจะมาเหตุหายสาหรับมือนี้สบายดี